สวัสดีครับ นี่เกือบเสร็จแล้วหลังนี้นะครับ นี่ ครับผมวันนี้เจอกับ ร้านแบงค์เฟอร์นิเจอร์ล้อเกวียนนะครับผม วันนี้พามาดูบ้านน๊อคดาวน์นะครับ นี่ ครับผม ตอนนี้หน้างานอยู่ที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม นี่ตั้งเสร็จเรียบร้อยเหลือขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับเก็บสีตัวนี้ นะครับผม บ้านหลังนี้ขนาดหน้ากว้างสามเมตรลึกสี่เมตรห้าสิบนะครับ นี่ลึกสี่เมตรห้าสิบ นะครับผมห้องจะสามคูณสามตัวนี้ นะครับผมนี่ ครับผมอันนี้ด้านข้างครับในห้องจะสามคูณสาม ระเบียงยื่นออกมาอีกเมตรครึ่งนะครับผมนี่ หลังคาที่เราใช้ใช้เป็นใน เป็นเมทัลชีทลอนสเปรย์นะครับผม นี่ ครับผมตอนนี้ช่างกำลังเก็บสีอยู่นะครับ กำลังเก็บสีอยู่ นี่จะยกพื้นสูงบันไดสามขั้นนะครับตัวนี้ นะครับผม นี่ ช่างกำลังเก็บสีอยู่เลยครับผมตัวนี้ เดี๋ยวขอช่างไปดูข้างในแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ ผมกำลังเก็บสีพื้นอยู่ครับเงาเงาเลยนะครับ ขอเปิดไปดูข้างในนะครับ นี่ ครับผม นี่ด้านในเราจะบุด้วยยิบซ้ำนะครับ นี่ยิบซ้ำนะครับผม เป็นฝ้า ครับผมยิบซ้ำ ตัวนี้ เป็นพื้นไม้นะครับผม นี่ห้องจะสามคูณสามนะครับตัวนี้ นี่ แล้วก็จะมีประตู ด้านหลังเพื่อต่อห้องน้ำด้านหลังนะครับตัวนี้ครับผม แล้วก็ระบบไฟเราก็ติดให้หมดนะครับระบบไฟ นี่มี ตู้ไฟเพื่อรองรับติดตั้งแอร์นะครับนี่แล้วก็สวิตช์ไฟ ต่อปลั๊กไฟนะครับผมนี่คือด้านในนะครับ โอเค นี่ด้านนอกก็จะมีม้านั่งนะครับ นี่จะมีม้านั่งซ้ายขวาเลยนะครับผม นี่ ครับผม ระเบียงตอนนี้ช่างกำลังเคลือบสี ผมสีที่เราใช้จะเป็นสีเบเยอร์นะครับตัวนี้ ครับผมทนแดดได้สองเท่านะครับตัวนี้เป็นสีย้อมไม้ นะครับผม นี่เงาเงาช้ำๆเลยนะครับ มานั่งฝ้าด้านหน้าก็จะเป็นไม้หมดเลยนะครับผม แล้วก็ติดไฟให้หนึ่งหลอดนะครับนี่เป็นไฟซาลาเปานะครับตัวนี้ ระเบียงไม้หมดเลยนะครับตัวนี้ จะยกพื้นสูงบันไดสามขั้นนะครับตัวนี้ ครับผม ก่อนหน้านี้ได้ฝนตกมานิดนึงครับผม วันนี้ส่งงานท่ามกลางสายฝนเลย ครับผมนี่ ด้านนอก นะครับ